สวัสดีทุกท่านเลยนะครับตอนนี้อยู่กับเกม Five Nights at Freddy's 3 นะครับ แหลกทันทีเมื่อใช้โปรแกรมนี้อัด ผมว่าคงจะผ่านไม่ได้ด้วยดีนะ มาแล้ว มันมาจากห้องนี้หรือเปล่าวะ แล้วตรงนี้ที่เป็นประตูทางออก ฮีโร่บาย <laughs> ตาขาว ไม่มีแบตเตอรี่เหรอ
Hello.
ไปแล้ว ไปไหน
Hi.
มันอยู่ไหนวะเนี่ย เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น
Hello.
อยู่เนาะ
Hi.
ตกทันที เกมลีด สลีด <laughs> น่ารัก ผมนี่น่ารักเลย ยงอย่ายง คือตายแป๊บ มีเพื่อเรียกขวัญกำลังใจ อย่ามานะเว้ย เย้ที่สาวมันไปอยู่นี่ ไปไหน ก็ถ้าแหลกก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะผมใช้โน้ตบุ๊กอัดแถม ผมใช้โปรแกรมที่มันใช้ frame rate เยอะ video error เหรอ คาเมล่า ตี 4แล้วเว้ย หวังว่ามันคงจะไม่มา เอ้ย มัน error อะไรนักหนาวะ เร็วดีวะ เร็ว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  ตี 4แล้ว อีก2 ชั่วโมงเองขอร้อง